ไม่ช่วย เคยไหม เคยคิดไหมว่า เคยมีความรู้สึกไหมว่าเราทำบุญเยอะแยะมากมายเลย เวลาที่ชีวิตมีปัญหาอะไรต่างๆทำไมบุญไม่ช่วยเลย เคยรู้สึกอย่างนั้นไหม ในพุทธศาสนาเราเนี่ยนะ แบ่งการกระทำออกเป็นสองอย่างคือ กุศลกรรมกับอกุศลกรรมนะ กุศลกรรมนะในการทำบุญอะไรต่างเนี่ย หรือทำคุณงามความดีอะไรต่างเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกุศลกรรม ส่วนในการทำไม่ดีทำไม่งามทำชั่วทำอะไรต่างเหล่านี้เป็นอกุศลกรรม การส่งผลของวาระกรรมทั้งสองอย่างเนี่ยนะมันจะไม่ตรงกับใจเราหรอก ไม่ตรงกับใจเราแน่นอน แต่ทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมเนี่ยส่งผลแน่นอน ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ทันทีที่เราทำลงไปแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันส่งผลแน่นอนนะ 100% เพียงแต่ว่าในการส่งผลของมันนั่นน่ะ มันไม่ได้ส่งผลไปตามความรู้สึกนึกคิดของเราสิ มันส่งผลไปตามเหตุตามปัจจัยนะ ส่งผลไปตามเหตุตามปัจจัย ที่เหมาะสมณเวลานั้นๆ บางคนนะ บางคนทำโอ้โหคิดว่าทำดีมาตลอดเลยทำบุญมาตลอดเลย แต่บางทีก็มีเหตุเภทภัยให้เกิดขึ้น มีอาจเปลี่ยนไป ถูกโกงมั่งอะไรมั่ง เหมือนกับว่าไอ้บุญที่ทำมาตลอดเนี่ยมันไม่มาส่งผลมาช่วยเลย หลายคนก็ท้อแล้วก็เลิก ไม่ทำแล้วบุญทำชั่วมันเลย ก็เห็นคนที่มันชั่วๆเนี่ยมันก็อยู่ดีมีสุข อยู่สุขสบาย ก็เห็นอยู่ หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะ ส่วนมากก็จะคิดอย่างนั้นกัน แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้คิดให้มันละเอียดลึกซึ้งขึ้น เรื่องร้ายๆที่เราเจอเนี่ย ถ้าเราคิดให้มัน ลึกลงไปอีกละเอียดไปอีกเนี่ย มันดีแค่ไหนแล้วที่เราเจอแค่นี้ใช่ไหม แต่ที่บอกว่าร้ายๆเนี่ยมันดีแค่ไหนแล้วที่มันเจอแค่นี้ ทั้งที่เรามีโอกาสที่จะโดนหนักกว่านั้นอีก มันเป็นเพราะอะไรล่ะ ถ้าบุญไม่ช่วย นะหลายๆครั้งเราอาจจะ เจอกับ ความหนักหน่วง ของมันของวาระกรรมได้ที่เป็นอกุศลกรรมที่มันส่งผล ในชีวิตคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะ ในชีวิตหนึ่งๆเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำเฉพาะความดีอย่างเดียวไม่เคยทำชั่วเลย ถ้าใครพูดอย่างนั้นแสดงว่ากำลังหลอกตัวเอง กำลังโกหกตัวเอง เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะเป็นปุถุชนธรรมดานี่นะ มีโอกาสทำได้ทั้งดีทั้งชั่วนั่นแหละ ทั้งที่ เปิดเผยแล้วก็ไม่เปิดเผย คนเราทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราจะไปมองว่าคน เราอาจจะไปตัดสินคนอื่น เราไปมองว่าไอ้คนนั้นน่ะโอ้โหมันขี้โกงมากเลย มันขี้โกงมากเลย มันทำแต่ความชั่ว แต่ทำไมมันไม่ได้รับผลกรรมอะไรเลย คือเรา เอาสายตาของเราไปตัดสินคนอื่น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราไม่ใช่เขา เราไม่สามารถไปตัดสินเขาได้หรอก ใครจะไปรู้ ว่าในมุมมองที่เรามองเห็นเขาเนี่ย ธรรมชาติของคนเนี่ยมันมีอคติในการมองอยู่แล้ว ถ้าไม่ชอบจะมองไม่เห็นความดี ถ้าชอบจะมองไม่เห็นความชั่ว หรือถึงเห็นก็มองข้ามได้ ใช่ไหม เนี่ยธรรมชาติของคนแหละ ทีเนี้ยบางคนที่เรารู้สึกไม่ชอบมัน เราก็จะมองว่ามันทำแต่ความชั่วแต่แล้วทำไมมันถึงไม่ได้รับผลกรรมชั่วสักทีอะไรเงี้ย นั้นเป็นการมองเขาคนแค่ด้านเดียว เราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะ มีความดีอะไรบางอย่างที่มันเป็นความดีที่มันมีน้ำหนัก มากกว่าความชั่ว นั้นความดีถ้าน้ำหนักมันมากกว่าความชั่วกรรมดีจะส่งผลก่อน เช่นกันถ้ากรรมชั่วมันมีน้ำหนักมากกว่ากรรมดี กรรมชั่วจะส่งผลก่อน อันนี้เป็นความยุติธรรม นะของระบบกรรมเพราะฉะนั้น <coughs> เราจะไปมอง แค่ภาพเดียวมุมเดียวไม่ได้ เราต้องมอง ทุกๆมุมทุกๆด้าน มันจริงไหมที่บุญไม่ช่วย เรามองทุกด้านหรือยัง นะ แล้วการช่วยของบุญเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยไปตามที่เราคิดนะ ไอ้ที่เราคิดในอย่างหนึ่ง การส่งผลของกุศลกรรมนี้ก็อย่างหนึ่ง บางคนอ่ะ ฉันเป็นหนี้ฉันเป็นหนี้เจ้าหนี้มาทวงยิกๆแล้วมันจะมายึดบ้านแล้ว บุญฉันก็ทำอยู่ทำไมบุญไม่มาช่วยฉัน บางทีการที่เรา ไม่ใช้หนี้เขา ไม่บริหาร ไม่มีวินัยทางการเงินไม่บริหาร การใช้จ่ายให้ดีเนี่ยมันก็เป็นอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ส่งผลตามวาระของมัน แล้วทำไมเราต้องไปแล้วเราไปเรียกร้องเอาจากบุญ ซึ่งมันก็คนละเรื่องกันใช่ไหม เพราะบุญที่เราทำนั่นมันอาจจะเป็นเหตุที่จะไปช่วยเราในเรื่องอื่นๆซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เรากำลังเจออยู่ ถ้าเรา ไม่อยาก เจอในเรื่องร้ายๆเรื่องร้ายๆมันก็มีหลายเรื่อง เราต้องมีสติ ในการกระทำของเราเนี่ย เรามีสติ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยต้องทบทวน นะอย่าลืมว่าเมื่อเราลงมือทำไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้นะ ทุกอย่างเราลงมือทำไปปุ๊บเมื่อมันผ่านไปปั๊บมันจะกลายเป็นอดีต นะแค่นาทีเดียวมันก็เป็นอดีตแล้ว แค่วินาทีเดียวมันก็เป็นอดีตแล้ว และเมื่อมันเป็นอดีตแล้วที่มันล่วงผ่านไปแล้วเนี่ย มันแก้ไขไม่ได้ และสิ่งที่เราทำนั้นมันจะต้องส่งผล เราต้องถามตัวเองว่า ปกติชีวิตเราประจำวันเราเนี่ยเรามีสติในการคิดในการพูดในการทำอะไร เต็มร้อยหรือเปล่าล่ะ ถ้าเป็นปุถุชนไม่มีทาง มีสติแค่ 20% นี่ก็ถือว่ารู้แล้วนะสำหรับปุถุชนธรรมดาเนี่ย ในการคิดการพูดการทำเนี่ย ส่วนใหญ่จะขาดสติเท่านั้นแหละ แล้วก็ลืม หรือจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้ นะ เราก็จะไปจำเฉพาะ ด้านที่ดีๆของตัวเองไว้ก่อน เราก็ลืมว่าไอ้ความชั่วที่เราเคยทำมันมีอยู่ เราก็เลยคิดว่าไอ้ที่เราทำเนี่ย มันดีทั้งหมดแหละในชีวิตเราเราทำแหมทุกอย่าง เราทำดีอย่างเดียวเลยเราไม่เคยทำชั่วเลย นะ ที่จริงแล้วเองลืมความชั่วที่เองเคยทำไปแค่นั้นเองเลยแล้วเวลามันส่งผล เวลามันให้ผล เองก็ไม่ได้มีเวลาจะไปทบทวนว่าเองเคยทำชั่วอะไรไว้บ้าง ผลที่มันเกิดขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องร้าย แน่นอนมันมาจากการกระทำที่ไม่ดีของเองนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ดีๆมันก็เกิดจาก การ กระทำในสิ่งที่ดีของเองนั่นแหละในอดีตที่ผ่านมา เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปรากฏการณ์ปัจจุบัน ในอดีตเราทำอะไรไว้นะ ปรากฏการณ์ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นผลมาจากการกระทำในอดีตของเรา ไม่ว่าปรากฏการณ์นั้นจะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีหรือเลวร้ายก็ตาม ถ้าเองสามารถที่จะ ทบทวน ชีวิตตัวเองได้ดีจริงๆเนี่ย เองก็จะเห็น เองก็ทำทั้งดีทำความดีทำความชั่วแหละ แต่ ธรรมชาติคนมันก็อยากจะรับเฉพาะรางวัล มันไม่ได้อยากรับการลงโทษหรอก จริงไหม ธรรมชาติของคนเนี่ยมันชอบรางวัลชอบการได้รางวัล แต่ไม่ชอบการลงโทษ เพราะฉะนั้น เมื่อ ต้องประสบกับความ เลวร้ายในชีวิตสิ่งนั้นคือการลงโทษ เองก็จะปฏิเสธมัน วิธีการปฏิเสธที่ดีที่สุดเองก็ต้องหาแพะ แพะที่ดีที่สุดก็คือบุญที่เองทำนั่นแหละ ทำมาทั้งชีวิตมันไม่ให้ผลอะไรเลยนั่นแหละ แต่เวลาได้รางวัลนี้เองไม่เคยคิดถึง บุญตัวเองบ้างไหมเวลาได้รับรางวัลได้รับสิ่งที่ดีโอ้นี่เป็นเพราะบุญของฉันนะ เคยคิดไหม เคยคิดที่จะ ต่อยอดบุญไหม บางคนถูกหวย สาธุเป็นเพราะเจ้าพ่อ เป็นเพราะเจ้าแม่ เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่คิดว่านั่นคือผลที่เกิดจากการทำบุญของตัวเองในอดีต ไม่ได้คิดแหละคิดว่าเป็นเพราะสิ่งนู้นสิ่งนี้ ก็ลืมไป แต่พอมีเหตุร้ายขึ้นมานี่เองก็ไปโทษบุญทันที นั้น มันต้องกลับมาทบทวนตัวเองทบทวนชีวิตตัวเองแหละว่า ในขณะที่เราเจอ ปรากฏการณ์ใดๆไม่ว่าจะดีหรือเลวร้ายก็ตาม ปรากฏการณ์นั้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากการกระทำอะไรของเราในอดีตนะ หัดทบทวนดูนะ แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีการระมัดระวัง หลวงลุงไม่แนะนำว่าเองไปทำความดีเยอะๆนะ หลวงลุงไม่บอกหรอก บอกได้ก็ไม่ทำนะ บอกได้ก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เองไปทบทวนอย่างนี้แหละ ไว้เองเห็นเองแล้ว เห็นด้วยตัวเองแล้ว เองก็คิดได้เองแล้วทำเอง ไม่ต้องมีใครบอก คือมันก็ทำเองแหละนะ ทั้งดีทั้งชั่วนะ ถ้าไปเห็นเหตุเห็นผลของมันแล้วนะ ความดีไม่ต้องมีใครบอก ทำเอง เพราะว่าอะไร เพราะเห็นเหตุเห็นผลมันแล้ว ความชั่วไม่ต้องมีใครห้ามก็ไม่ทำ เพราะว่าอะไร เห็นเหตุเห็นผลของมันแล้ว เข้าใจแล้วนะ โลกนี้ไม่มีคนดี <laughs> มีแต่คนที่ทำดีหรือทำชั่วนะ โลกนี้ไม่มีคนดีหรือคนชั่ว โลกนี้นะ ไม่มีคนดีคนชั่ว มีแต่คนที่ทำดีหรือทำชั่ว แค่นั้นเองนะ